พอได้แล้วพอได้แล้วผมไม่ได้อยากกลับมาเกมนี้เพื่อมาเสียตังค์ผมต้องไป 3,500 แล้วนะ ผมต้องไป 3,500 แล้วนะ What a damage โอ้ ไอ้เหี้ยแรงเกินตายตาย ตายตายทุกตัว stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม <laughs> อยู่กับผม เจ้าพ่อใจร้าวนะครับผมฮะวันนี้นะผมเรากลับมากับ ROV แล้ว ไม่เห็นแล้ววันนี้เราไม่ได้กลับมาในการเล่นธรรมดาทุกคนเรากลับมากับการสุ่มนะครับผมไวโอเลตที่เขาว่าแพงที่สุดในตอนนี้นะครับผมเป็น skin ที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมานะฮะไม่แต่มันสวยมากนะคนดูตูดมันดิเชี่ยตูดแม่งบ้าไปแล้วอะดูดิ อันนี้ที่ผมใส่หมวกมาเนี่ยผมไม่ได้มาเป็นแค่แบบว่าอารมณ์เหมือนแบบ เฮ้ย ข้าน่ะคือใจร้าวเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ผมไม่ได้มาอาชีพเดียวนะผม หลังจากที่ตังค์ผมหมดแล้วผมก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งนี่ครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยขอ5 บาทได้ไหมครับตาลอยข้างบนก็มีเจ้าถิ่นจองไปแล้วว่าขอ5 บาทได้ไหมไปกินข้าวกินง่าย 4,000 นะครับผมนน 5,000 เจออกเท่าไหร่ 5,500 ป่ะเจน่าจะ 5,500 ประมาณนั้นป่ะ ผมเชื่อนะครับผม ตอนเนี้ย GM จะต้องดูผมอยู่แน่นอน ขอร้องนะครับผมอย่าแกล้งเพราะผมไปเล่น LL นะครับ ถือว่าผมขอครับ <laughs> Let's go ทุกคนมาแล้วครับ เล่นฟรี1ครั้งลุ้นรับอัญมณีเลือดและรางวัลมากมาย ไอการกด ฟรีก้อนแรกอ่ะ มันต้องการันตีการได้อัญมณีเลือดไม่ใช่เหรอวะ ไม่คือ ทุกครั้งที่กดที่ผ่านมากดก้อนแรกอ่ะมันจะต้องได้1 เม็ดมาหลอกให้เราดีใจทำไมผมได้ Wonder Woman เช่าวะ อาจจะคิดไปเอง อาจจะคิดไปเอง เฮ้ย เฮ้ย กูบอกแล้ว ไม่มีหรอกตำนานคนเกลือ มันไม่มีหรอกตำนานคนเกลือ นี่ผมโดนไปแค่ประมาณ100 คูปองแล้วทุกคนเม็ดแรกมาแล้วเม็ดแรกมาแล้วเฮ้ย เสียใจนะ ผมเสียใจแทนกิจไง JOP แล้วก็นนทการมากผมที่คุณ ต้องเสียคูปองเยอะขนาดนั้น เจ็บปวดไหมเสียเยอะขนาดนั้นเจ็บไหมตอนนี้คูปองเราเพิ่งลดไปประมาณ100-200ทุกคนมันยังไม่ได้แบบว่ากระตุ้นต่อมขนหน้าแข้งผมนะทุกคนมา10อันเลยนะ10อันเลยนะปั๊บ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  ไม่มีมาสักเม็ดเหรอเพื่อน สักเม็ดหนึ่งอะ สักเม็ดหนึ่งอะไม่ได้หรอไออีโมจินี่เอามาทำเคี้ยอะไรวะเนี่ยอีโมจินี่เอามาทำไมวะผมไม่เข้าใจไออีโมจินี่ไออีโมจินี่เอามาทำไมคาดว่าวันนี้ใจร้าวจะเกลือกว่ากิจงายโนน JOP ผมไม่กลัวหรอกไอพวกคำท้าคำอะไรที่ทุกคนพูดอะไม่มีใครเขากลัวกันหรอก Let's go ไม่นี่คือภาพลวงตานี่คือภาพลวงตา เฮียกูกด30ก้อนติด30ก้อนมึงจะไม่มาสักอันจริงเหรอวะ GM ฟังผมอยู่ใช่ไหม GM นะครับ นะครับผมรัก GM ผมรักกาลิน่าอย่าให้หมวกของผมที่เปิดมาเพื่อเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ต้องกลายเป็นขอทานด้วยนะผมนะ จ้า เฮ้ย เฮ้ย ไหนใครคนไหนบอกผมเกลือ <laughs> ไม่ต้องมาเสียใจขอร้องทุกคนอย่ามาทำเป็นเสียใจในวันที่ผมได้ดีนี่คุณจะมาซ้ำเติมในวันที่ผมแย่อย่างเดียวไม่ได้ทุกคนมันไม่ได้ นะผมมันถึงเวลาแล้วมันถึงเวลาแล้วเข้าใจป่ะมันถึงเวลาแล้วที่จะรับคนดี <laughs> จะเป็นตำนานเฮ้ยผมเสียไปกี่คนผมเสียกี่คนผม4244ลบ2997ผมเสียไป 1,200 ทุกคน2เม็ดมาแล้วครับเพียง 1,200 2เม็ดมาแล้ว <laughs> ไม่อยากให้ได้เร็วเลยอะ ไม่อยากได้เร็วเลยอะไม่อยากอวดคนอื่นนะทุกคนผมไม่อยากอวดว่าผมแบบ เฮียแบบ พันกว่าคูปองได้แล้วอะ ขอหนักๆได้ปะขอหนักๆได้ปะ GM ผมขอหนักๆได้ปะคือแบบได้ตั้งแต่ 1,500 1,200 ผมว่ามันแบบมันจะไปตื่นเต้นอะไรอะขอแบบขอหนักๆครับผมแบบเอาให้แบบ 2,900 เนี่ยหายไปหมดเลยอะขอแบบหายไปหมดเลยได้ไหมอยากไปอวดคนอื่นอะอยากไปแบบ ผมมันโดนตั้ง 5,000 นะ โดนเท่าไหร่โอ้ผมโดนตั้ง 6,000 อะไรโอ้ใจเรากลับมาเล่นเอามีเสีย skin ตั้ง 6,000 คูปองอะ Let's go Let's go ตอนเนี้ยผมมามีความคิดนะ ว่าผมจะใช้ของฟรีได้หรือเปล่า เนี่ยผมจะใช้ประวัติไหม มันจะได้อะไรขึ้นมาใช่ป่ะ มันจะได้อะไรขึ้นมาถ้าเราเอาของฟรีไปแลกอะถ้าผมแบบเอาไปแลกว่าอ๋อเนี่ยผมนะแบบพอดีเอาของเกลือแลกมามันจะมีคุณค่าอะไรมันก็ไม่ใช่การพึ่งดวงตัวเองเข้าใจป่ะถ้าเราพึ่งดวงโดยเอาของฟรีมาพึ่งมันไม่ใช่เราต้องพึ่งดวงด้วยการเสียตังค์ถ้าเราเสียตังค์แล้วเราได้เร็วนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าการที่เราพึ่งดวงและของฟรีมันไม่ใช่ ผมเกลียดแอนิเมชันกับการที่เห็นไหมทุกคนเห็นไอ้เม็ดสามอันนี้ไหมพอมันกดเริ่มปุ๊บมันมีเม็ดด้านขวาโผล่ขึ้นมาไอ้เม็ดเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนผมได้แล้วแต่มันไม่ได้ มันไม่ได้ GM ครับเข้าใจคำว่าพูดเล่นไหมครับแซวเล่นน่ะแซวเล่นขำๆแบบคอนเทนต์แซวเล่น เข้าใจไหมที่ผมบอกไม่อยากได้อ่ะผมอยากได้ เข้าใจไหมผมก็เหมือนแบบ แฟนที่แบบขี้งอนน่ะขี้ประชดผมประชดเข้าใจไหมผมประชดผมอยากได้ถูกๆเข้าใจไหม พอได้แล้วพอได้แล้วผมไม่ได้อยากกลับมาเกมนี้เพื่อมาเสียตังค์ผมต้องไป 3,500 แล้วนะ ผมต้องไป 3,500 แล้วนะ โอ้ย 3,800 โอ้ เหลืออีกแค่2 ครั้งสุดท้าย LOL เอ๋ยส่งพลังของนายมา เราจะมาชนะ skin นี้ด้วยกัน ไอ้เหี้ย ไม่มีคูปองแล้ว มีแต่คนติ๋ม มีแต่คนติ๋มที่เขาจบแค่ตรงนี้ การกลับมา RoV ครั้งแรกหายไปแล้ว 4,000 คูปองสวยสวยแต่มันไม่จบแค่นี้หรอก <laughs> คิดว่า มันจะยากขนาดไหนฮะสู้ตายสู้ไปเรื่อยๆ ฉันไม่มีทางแพ้แกหรอก IGM ไอ้ตัดมึงไม่มาบ้างหวะ ปรับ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 เย้ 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 ไอ้นนท์ กูชนะมึงแล้ว ผมชนะนนท์แล้วทุกคน ผมชนะแล้ว ตอนนี้เราชนะสตรีมเมอร์ที่ทุกคนพูดมาแล้วนะผมนะ ตอนนี้เหลือแต่ว่าเรา จะเป็นตำนาน ด้วยกี่คูปองกันมาติดตามกันต่อไป Let's go ไปเลยใจเราทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดแชร์ให้กับตำนานคนนี้ ไปเลย เย้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เชี่ยมาว่ะโอ้โหนี่แสดงว่า GM อยากให้ผมเป็นตำนานเขาอยากให้ผมเป็นตำนานของจริงไหนทุกคนเรามาคำนวณกันว่าเราโดนทั้งหมดเท่าไหร่ เนอะ8144 ลบ 2238คูปองที่ผมโดนไปทั้งหมดนั่นก็คือ 5,906 คูปองครับ ว้าวว้าวกำลังต้องการตังค์ครับ ใครที่ donate มานะครับผมก็จะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ skin ไวโอเลตอันนี้นะครับผมกูเตรียมหมกเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย ว้าว เดี๋ยวนะคือ skin มึงเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พ่อมึงไวโอตัวเดียว14 skin มึงบ้า นี่คือไม่ใช่ Arena of Valor แล้วนี่มัน Arena of Violet มึงบ้าแล้วมึงมี14 skin 5,900 เองเหรอ นี่ใช้คำว่าเองเหรอฮะเองเหรอเองเหรอเองเหรอต้องบอกว่าในประเทศไทยมันมีกี่คนที่มันสุ่มแพงกว่าผมฮะมันมีถึง5คนไหม ไหนลองดูไปดิ เชิด สไลด์เหรอวะ อ๋อมันเป็นปีศาจมันเลยบินได้โอ้ my god บินได้ด้วยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยเชี่ยเฮ้ยอันนี้ถือว่าคุ้มไหมอันนี้ถือว่าสวยไหมแต่ผมชินกับการที่มันแบบมันกลิ้งอ่ะ อันนี้มันแปลกๆแปลกๆใช่ไหมมันแปลกๆใช่ไหมทุกคนผมไม่ได้คิดเองว่ามันแปลกๆใช่ไหม มันดูเหินช้าๆแปลกๆไหนปาระเบิดดิ ว้าวเฮ้ยระเบิดสวยนะ มัน <laughs> ดูลอยๆอะแกมันดูลอยๆอะไหน ulti ดิ เช็ด เช็ด เฮีย ulti เฟี้ยวอยู่ ulti เฟี้ยวอยู่ไปแล้วนะบินไปเลยค่ะน้องไวโอ อู้แรงป่ะแรงป่ะแรงป่ะกระสุนที่มึงโดนไปเกี้ย5,900 5,900ช็อต ถอยค่าถอยค่าถอยค่าเฮีย อันนี้แรงมากเลยนะเชี่ยเอาอะ ผมว่าถ้าผมสุ่ม skin ราคาถูกผมไม่น่ายิงแรงขนาดนี้นะนี่ผมยิงแรงมากเลยตีลงตีลง อุ้ยเฮียเฮีย อย่าคิดว่าจะมาแย่งของของฉันได้ skill 1 damage พื้นฐานเพิ่มมา100 What the fuck มึงเพิ่มมาทำไมวะ เชี่ยแหลกแหลกแหลกจังวะ เชี่ย ผมเชื่อแล้วว่าเกมนี้คือ Arena of Violet โอ้ my god มึงแรงจังวะเนี่ยเอ๊ะหรือว่าเขาทำ skin มาเขาทำ skin ใหม่มาเพื่อมากับการ buff นี้ใช่ไหมเฮ้ยแม่งแรงมากเลยนะทุกคนโอ้โหยิง creep ทีเดียวครึ่งหลอด ไม่ต้องสู้แล้วคนอื่นไม่ต้องสู้แล้วยิงทีเดียวครึ่งหลอดเนี่ย ไอ้เหี้ย what a damage what a damage what a damage โอ้ ไอ้เหี้ยแรงเกิน ตายตาย ตายตายทุกตัว ที่มึงบ้าไปแล้วทุกคนมันแรงเกินไม่ควรเว้ยไม่ควรเว้ยไวโอมึงไม่ควรแรงขนาดนี้กูพูดเลยนะน่าเกลียดอ่ะ บุกได้นะบุกได้นะบุกได้นะ อุ้ยเชี่ย ถอยก่อนถอย มาดิครับมึงมาดิครับมึงมาดิครับมึงมาดิครับกูยิงแตกหมดมาดิครับ เอาเฮ้ยชิโอ เฮ้ยหลุดออกจากปากมาได้ไงอะอ๋อแสดงว่าซิปตายโอ้โห ลืมดูท่า warp เลย อ๋อท่า warp น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบไวโอเลตร่างแสงใช่ไหมไวโอเลตร่างแสงพยายามดึงไวโอเลตร่างมืดกลับจากการมีสติใช่ปะอะไรอย่างนั้นปะ ปับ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 โอ้โอ้โอ้เช็ดถอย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  นี่ไงห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอพี่ห้าวกับผมเหรอพี่ห้าวกับผมเหรอพี่ห้าวกับผมเหรอ พี่คิดว่าพี่ทานระบบ damage ผมไหวเหรอฮะทานไหวเหรอทานไหวเหรอ ขอเคิวขอเคิว mega mega ขอ mega หน่อย mega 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 โอ้โหได้ขอคิวเองโอ้ โห เห็นปะเห็น damage ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย สามทางดิคุณลืมความเป็นตัวตนของใจร้าวได้ยังไงครับถอยเดี๋ยวนี้ ถอย บัตรเดี๋ยวนี้บ้าบอจะมากลัวอะไรต้องสามทางอยู่แล้วระดับใจร้าวต้องสามทางอยู่แล้วมีทั้งดาร์คไวโอทั้งคริโตไม่มีแพ้อยู่แล้ว รอนะรอนะเดี๋ยวมันบินมาตรงนี้นะผมยิงเข้าตรงนี้ปักปัก ปักปัก มึงจะทาน damage ได้ยังไงกูไม่เข้าใจนี่มันชื่อเกมอะไรบอกมาสินี่มันชื่อเกมอะไร Arena of Violet arena of valor คุณจะพยายามเล่นตัวอื่นทำไมครับผมไม่เข้าใจครับเสียเวลาเปล่านะ อย่าฝืนเลย มาเล่นไวโอแล้วก็มาเสีย skin แพงๆเหมือนผมดีกว่า ถอยเอาใจเรา20ไปจับไปกลับมาตาแรกที20บวกไป นี่ไงหัดดูแลเพื่อนบ้าง ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมไล่มาหลอดเองเดี๋ยวผมไล่มาหลอดเองผมไล่มาหลอดเองมาหลอดสู้เราสู้เรามาหลอดสู้เรามาหลอดมาหลอดมาดิมาหลอดมาดิมาหลอดมาดิ เรียบร้อยโอ้เชี่ยมัน หยุดไม่อยู่อ่ะขอ20ตัวมาขอ20อันนี้เราต้องเปิดเพลง Attack on Titan เวอร์ชันใหม่ใช่ไหมทุกคนนะ โอ้ 1,400ให้เดี๋ยวนะมันเริ่มยิงไม่ลดแล้วนะ โอ้ยังไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะขอฆ่าก่อนดี No No เพิ่งได้15 คิวเองอ่ะ อยากได้สัก20อ่ะอยากได้สัก20อ่ะ
Humans can be good
และก็อย่างที่เห็นครับ
but power is neither right nor wrong.
สิ่งที่แกกินไปมันคือกระสุนลูกละ 5,900 คูปอง Very sexy very sexy.